สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมมียูสุนะครับ2รุ่นยอดนิยมนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าเทียบกันหมัดต่อหมัดเลย นะครับ ทั้ง2คันเป็นรถปีเดียวกันนะครับ เป็นรถปี 19 เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ Isuzu D-Max 4ประตู Highlander นะครับ จอดอยู่คู่กันเลยนะ ประชันหน้าเลยนะครับ ใครชอบรุ่นไหนคันไหนนะ ซ้ายหรือขวานะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าทั้ง2รุ่นนี้ต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ ระบบเครื่องยนต์และเกียร์และการใช้งานเป็นแบบไหนนะครับ ก็ยังไงก็ต้องฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นั่นเอง ใครสนใจ Isuzu D-Max นะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ เดี๋ยวเอาคันซ้ายมือก่อนนะครับ คันซ้ายมือคันนี้นะ เป็น Isuzu D-Max 1.9 Stealth นะครับ เกียร์แมนนวลนะครับ ปี 2019 เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวกระจังหน้าชุดกระจังมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วตรงตัวหลอดโคมอ่ะมันเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็น Stealth มันจะเป็น สี ดำแล้วก็ตัดด้วยเส้นสีเทา ถ้าเป็น ไอตัว X Series มันจะเป็นเส้นแดงๆส้มๆนะครับ แล้วคิ้วด้านบนมันก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิก นะครับ แล้วก็จะมีชุดสเกิร์ตด้านล่างมา 2 อันเหมือนกัน นะครับ จะดีไซน์ต่างกันนิดนึงนะครับ แต่ความใช้งานนะลงตัวนะเท่าๆกันแน่นอน นะครับ คันนี้ราคา 679,000 บาทนะครับ เป็นรถ 4 ประตู Highlander นะ เพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นเกียร์ manual 6 speed ล้อแม็กตรงรุ่นเลย ป้ายทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเลยตัวนี้ นะครับ สุดสวยนะ ใครที่สนใจนะครับ Isuzu D-Max 1.9 Stealth ก็ติดต่อเข้ามากันนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ รถปี 19 นะครับ ราคา 679 เป็นสีขาวมุก ไฟหน้าของเขาก็มาให้เต็มเลย นะครับ โปรเจคเตอร์ daytime อะไรต่างๆเนี่ย ตรงเนี้ยจุด 2 จุดเนี้ยที่มันต่างกันกับตัว X Series นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ คันนี้ก็จะเน้นสีขาวตัดสีดำ นะครับ จะดูได้เลยนะว่าไม่มีรอยเลยนะ ตัวเนี้ยใหม่มาก นะครับ ชุดกันชนแนบสนิท นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ต้องบอกว่าตัวรถเดิมๆไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ โลโก้ด้านหน้าเป็นสีส้มนะครับ เป็นสีเดียวกันกับตัว X Series นะครับ แต่ชุดกระจัง ตรงเนี้ยมันคนละโทนกัน นะครับ คันนี้สวยจริงๆนะครับ เป็นตัว 1.9Z นะครับ ไม่ใช่ Z Prestige นะครับ เป็น Z ธรรมดานะ ราคาเลย drop ลงมาเหลือ 679 นะครับ เป็น 4 ประตู Highlander นะครับ กับบันไดด้านข้างมีให้พร้อมนะครับ โลโก้สีส้มกระจกมองข้างพับไฟฟ้าติดฟิล์มมีกันสาดให้หมดแล้วตัวนี้ เจ้าของเดิมเขาแอบซิ่งนิดนึงนะข้างใน นะครับ แล้วก็นี่เลยกระจกแท้ทุกบานนะครับ จะสังเกตเห็นโลโก้ขนาดส่องไกลๆยังเห็นเลยนะครับ แล้วเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับ ก็มีมาให้ นะครับ ใครได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ดูบันไดนะ ไม่มีรอยเลยนะครับรถใหม่มากแผ่นสครับพงสครับเพจอยู่ครบ นะครับคันนี้ราคา 679,000 บาทนะครับแม็กเป็น two-tone นะครับสีดำปัดหน้าเงา นะครับเส้นขอบสันประตูนะครับตรงเป๊ะเงาแวบนะครับรถเดิมๆนะครับซอกกระบะ ก็เดิมๆนะครับตัวรถเป็นสีขาวมุกสีสดมากเลยดูนะครับ ใสกิ้งนะครับคันนี้679นะครับชุดช่วงล่างนะครับคัสซีอะไรก็เดิมๆตัวรถไม่มีแบบจอดแช่แน่นอน นะครับดูคัสซีนะใหม่มากล้อยางอะไรอยู่ครบ นะครับแต่คันนี้ถ้าใครได้ไปก็จะได้ของแต่งออปชั่นเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะนะครับ ด้านท้ายก็จะมีโลโก้ครบเลยนะครับตัว ZDDI นะครับแล้วก็โลโก้ Isuzu D-Max นะครับไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแท้เดิมโรงงาน นะครับโคมใสๆแบบนี้เลยตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับกับคันนี้679มีค้ำหลังให้ด้วย นะก็ตอบโจทย์สายซิ่งนะครับเนี่ยด้านล่างก็เดิมๆนะครับ ทุกอย่างคงเดิมนะครับมีแค่เขาตกแต่งมาเพิ่มเติมก็มีค้ำหลัง นะครับแล้วก็ ถ้าตัวเบาะก็เขาหุ้มมานะที่จริงเบาะมันเป็นเบาะผ้านะครับที่หุ้มอันนี้คือไม่ใช่เย็บลงไปที่เนื้อนะ มันเป็นที่ถอดใส่นะมันเป็นที่ถอดใส่ออกมานะครับถ้าเป็นเบาะหนังมันก็จะดูแลง่ายนะครับตัวนี้ เจ้าของเดิมเนี่ยนั่นแหละก็เป็นสายซิ่งนั่นแหละครับ นี่หลังคาอะไรเป็นสีดำหมดเลยจริงๆตัวนี้น่าใช้งานนะค่อนข้างคุ้มเลยถ้าซื้อไปใช้นะครับ เป็น4ประตูตัวสูง นะครับเป็นตัว Z เกียร์แมนนวลนะครับราคา 679,000 บาท นะครับเนี่ยประตูเสาองเสา A เสา B อะไรนะเดิมๆหมดเลยนะครับตัวนี้ รถปี19นะครับราคา679นะครับได้ของแต่งมาทุ่มๆเลยวันนี้เป็นวันศุกร์ก็มีลูกค้า walk in มาบ้างบางส่วน นะครับแผงประตูก็มีโลโก้ Stealth นะครับกระจกก็อีซู เป็นสีดำตัดสีเบจนะครับจะเห็นได้ว่าสวยนะครับ น่าใช้งานเลยนะครับเป็นสีดำ gloss black นะครับซอกประตูหน้าหลังเดิมๆนะครับพวก mark เม็ดอา mark เดิมเนี่ย mark แต้มสีจุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบ คันนี้เลขไมล์เพียง 39,000 กิโลนะครับเป็นเกียร์ manual 6 speed พวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายเป็นหนัง3ก้าน นะครับฝั่งนี้เป็นปรับ Entertainment อย่างเดียว นะครับตัวนี้ก็จะได้หน้าจอที่เป็น ใส่ CD DVD ได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อ USB อะไรได้เหมือนกันนะครับตัวแอร์ก็เป็น manual เพราะว่าคันนี้เป็นตัว 1.9 Stealth ที่เป็นตัว Z นะครับไม่ใช่ Z Prestige นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ได้หัวเกียร์ ไทเทเนียมไปหัวเกียร์ซิ่งนะครับมันไม่ชอบก็ถอดเปลี่ยนได้นะครับคันนี้ก็เป็นรถที่ เอาใจสายซิ่งตอบโจทย์นิดนึงแต่รถน่าจะเป็นรถโดนยึดมาแหละนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้วิ่งเลยไมล์ 39,000 นะครับกับราคา 679,000 บาทนะครับกับรถสภาพนี้นะผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับใครหาอยู่นะครับสำหรับตัว Stealth นะครับคันนี้ก็จะมี ที่เดี๋ยวผมมาสรุป ของติดรถที่แถมไปแบบรวมๆเลยนะกับมูลค่าก็หลายหมื่นอยู่ ก็จริงๆแล้วคันนี้ มันจะมีที่ทำไปไม่กี่อย่างนะครับเดี๋ยวก็ให้ดูโครงสร้าง body เดิมๆแล้วก่อนนะผมสรุปตอนท้ายคลิปนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวน็อตเดิมๆนะครับกับพวกเม็ดอาร์คอะไรต่างๆรอยของเดิมหมดเลย นะครับเนี่ยตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นปั๊มลมอันนี้เป็นปั๊ม ABS นะครับกรองอากาศ Air 4 เดิมนะครับ คานซ้ายคานขวานะครับก็เดิมๆ กิ๊บล็อกไฟหน้าไม่มีแตกหักนะครับตรงนี้มีจุดแต้มสีเดิมอยู่ นะครับอันนี้จะเป็นคานหน้าเดิม นะครับส่องลงไปก็จะเห็นอยู่เลยว่าเดิมหมดเลยนะครับตัวนี้ตัวรถไม่มีโดนชนแน่นอนนะครับเพราะรถผมการันตีเลยบริษัทเพชรยนต์นะครับขายรถคุณภาพ คัดเกรดแน่นอน นะครับเนี่ย พวกจุดต่างๆนะครับเดิมหมดสังเกตหัวน็อตได้เลยว่าเป็นของเดิมทั้งนั้นนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบ นะครับตัวนี้แบตเตอรี่เป็นแบตน้ำลูกใหญ่ นะครับ นี่นะน็อตฝากระโปรงเดิมสุด นะครับตัวนี้นะครับที่เขาทำมาเพิ่มเติมนะครับมันก็จะมีอยู่ อันนี้1จุดกันนะจุดแรกนะครับก็เป็นการอุด EGR นะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวควันมันไหลอะไรสักอย่างนี่แหละจุดนั้นมองเห็นไหมเดี๋ยวผมเอียงให้ดู ที่เป็นสีแผ่นสแตนเลสที่เป็นสีปิดไว้นะครับ1นะครับอันนี้ที่ลูกค้าไม่ต้องไปทำเองแล้วได้มาเลยนะครับ กับ อันนี้นะครับเป็นจุดที่2นะครับก็จะเป็น ท่อเลสทั้งเส้นเลยนะครับจุดที่2นะครับและจุดที่3ด้านในก็จะเป็นบาร์จับซ้ายขวาที่เป็นไทเทเนียมนะครับแล้วก็มีค้ำหลังไทเทเนียมแล้วก็ ค้ำล่างไทเทเนียมอีกได้ไป4อย่างเลยหัวเกียร์อีกนะครับค่อนข้างคุ้มนะครับคันนี้รถปี19ราคา 679,000 บาทนะครับถ้าตรงใจใครก็ติดต่อเข้ามากันนะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับกับผมในเพชรยนต์เลยคันนี้เป็น Isuzu D-Max 1.9 Stealth นะครับตัว Z เกียร์ manual นะครับคันถัดมานะเป็น Isuzu D-Max X Series นะครับเป็น Highlander ตัวสูง นะครับคันนี้ราคา 720,000 บาทถ้วนเลยเป็นสีขาวมุกเช่นกัน นะครับ คันนี้เลขไมล์ 40,000 นะครับ 41,000 กิโลนะครับคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับสุดสวยนะครับมาต่อเลยครับพอดีเมื่อกี้สายเข้านะครับคันนี้ก็เป็น Isuzu D-Max X Series นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าตัวกระจังหน้าไม่เหมือนกันเนาะเหมือนที่ผมเกริ่นไปตอนต้นนะครับแต่ทั้งคู่อ่ะสวยทุกคันนะคันนี้ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับเลข3ตัวนี้ไปเลยนะ675นะครับคันนี้เป็นตัวสูง4ประตูนะครับเป็นเกียร์แมนนวลเช่นกันนะครับ มีชุดกันชนรอบคันนะครับกระจังหน้าเป็นสีเทาเมทัลลิกไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับตัดสีส้ม นะครับแล้วก็ด้านหลังจะได้ sport bar ไปด้วยสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะครับตรงกับชุดโคมไฟแล้วก็ชุด body ชุดกันชนนะ มีแต่เสียงเหล็กนะครับสวยๆเลยคันนี้รถเดิมๆนะครับราคา 720,000 บาท นะครับตัว X Series นะครับใครหาอยู่ก็รีบๆนะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับจริงๆแล้วอ่ะทั้ง Stealth แล้วก็ X Series อ่ะป้ายแดงมันไม่มีผลิตละ นะครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปก็ซื้อไปเก็บเอาไปใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นสุดท้ายละ ที่เป็นโฉมนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวปัจจุบันเนี่ย ไอตัว Stealth มันไม่มีละ มันจะมีแต่ X Series ปี 20 22 อะไรพวกนั้น นะครับ คันนี้ก็บอดี้โครงสร้างเดิมๆ บริษัทเพชรยนต์เราการันตีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะ ที่บริษัทเรามีสามารถประสานงานเจ้าที่ได้ทุกๆจังหวัดเลย นะครับ แล้วคันนี้ก็เป็นแม็กตรงรุ่นเลยเป็น 5 ก้านนะครับ แต่เป็น 6 รูร้อยเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ ชุดช่วงล่างก็เดิมๆนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน นะครับกาบบันไดก็จะเป็นโทนเดียวกันกับ Stealth นะครับ เป็นดำตัดเทา โลโก้ห้ามประตูเป็นสีเดียวกันเป็นสีส้ม นะครับ คันนี้ก็ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วเหมือนกันนะครับ มีกันสาดให้เรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้า เนื้อสีทั้งสองคันนะครับ เหมือนกันเลย สีใหม่มาก เป็นสีขาวมุก นะครับ คันนี้จะได้เป็นกุญแจ smart keyless นะครับ มันก็จะมีที่กดตรงประตูตรงนี้นะ มือเปิดเป็นโครเมียม นะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ X Series เขานะเจ้าตัว Sport Bar มันจะมีมาให้จากศูนย์อีซูซุเลย นะครับ ตัวเนี้ย จะสังเกตได้ว่าสวยมากนะครับ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ นะครับ คันนี้ราคา 720,000 บาทถ้วนนะครับ ตัว Sport Bar เขาสวยนะ ดีไซน์มันมาแบบปุ๊บมันก็ไปเว้าข้างบน เว้าตรงนั้นก็เพื่อมันจะเป็นไฟเบรกดวงที่3นะครับ รถสวยมากคันนี้แม็กไลเนอร์ก็เดิมๆมันของอีซูซุ นะครับ ของทุกอย่างมาจากศูนย์หมดเลยนะครับ เนี่ยหัวจับยึดอะไรต่างๆ ก็จะเป็นของอีซูซุหมด นะครับ กับราคา 720,000 บาทนะครับ โลโก้ครบทุกจุด อีซูซุเป็นสีส้มนะครับ สติกเกอร์คาดหลังนะครับ กล้องมองหลัง มือเปิดโครเมียม นะครับ แล้วก็โลโก้ X Series นี่ที่ขาดไม่ได้เลยของเจ้าคันนี้ นะครับ ชุดช่วงล่างก็เดิมๆนะ ตัวรถไม่มีจอดแช่น้ำนะครับ จะเห็นได้เลยว่ามันไม่มีสนิมขึ้น ไม่มีแดงๆนะ ครับ รถปี 2018 นะครับ คันนี้แล้วก็ด้านหลังได้นี่ไปด้วยที่ครอบไฟเลี้ยวนะครับ เจ้าของเดิมเขาตกแต่งมาเพิ่มเติมนะครับ ท่านผู้ชมเห็นแสงประตูอะไรต่างๆไหมว่ารถมันไม่มีแบบเบียดไม่มีเคาะทำสีแน่นอน นะครับ ตัวเบาะยังไม่ได้ใช้งานเลยสำหรับ X Series จะได้เป็นเบาะหนังแท้จากศูนย์เลยนะครับ มันจะมี ตัดสีแดงตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรูระบาย นะครับ ตัวเบาะสวยนะ ตัวนี้ X Series นะครับ ภายในก็จะเป็นโทนดำเหมือนกันเหมือน Stealth นะครับ หลังคาอะไรก็เป็นสีเดียวกันหมด นะครับ คือ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังไปเลย เพราะมันเป็นเฉพาะรุ่นเขาเนาะที่เป็น X Series แต่ Stealth อ่ะเบาะหนังมันก็มี แต่ว่ามันต้องเป็น Stealth ตัวที่เป็น Z Prestige นะครับ ที่เป็นตัว แอร์ที่มันเป็นออโต้นะครับ แต่ตัวที่เป็นแอร์ธรรมดาก็เป็นตัว Z ธรรมดา นะครับ โลโก้ตรงแผงประตูก็จะต่างกันนะ ถ้าเป็น Stealth มันจะเขียน Stealth อันนี้ X Series มันจะเป็นตัว X นี่ก็ กระจกเดิม Isuzu นะครับ ประตูอะไรก็เดิมๆเนี่ย มีอันเนี้ย จุดแต้มเม็ดอาร์คเนี่ย ก็บอกได้เลยว่ารถทุกคันที่บริษัทเพชรยนต์ของเราการันตีหมดนะครับว่าตัวโครงสร้างและ body นะครับมันจะไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะรถที่เราซื้อเข้ามาเราตรวจประวัติก่อนซื้อนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ได้รถจากเราไปสบายใจได้ว่าตัวรถไม่มีตัดแต่งตัวถัง ไม่มีแบบว่ารถพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนนะครับเราเปิดมา 23 ปีแล้วนะครับกับบริษัทเพชรยนต์นะตั้งอยู่มินบุรีกรุงเทพนะครับ ส่งรถทั่วไทยเลยนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเช่นกันนะครับตัวเบาะ X Series เนี่ยเป็นเบาะหนังแท้จะมีโลโก้แบบนี้ นะครับสุดสวยนะครับคันนี้จริงใครหาอยู่นะ720,000นะครับฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 14,000นะครับ ระบบภายในออปชั่นตรงนี้จะเหมือน Stealth นะครับที่แตกต่างกันก็คือ body นะครับแล้วก็ชุดแต่งแค่นั้นเองนะครับก็ท่านผู้ชมก็ต้อง manage เอานะครับ balance เอาว่าชอบ คันไหนมากกว่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็น X Series หรือ Stealth นะครับหน้าจอวิทยุตัวนี้ก็เป็นเหมือนกัน นะครับ CD DVD สามารถเชื่อมต่อได้ นะครับแอร์ก็เป็น manual เหมือนกันนะครับ นี่แต่คันนี้จะได้ปุ่ม Push Start ไปด้วย นะครับเพราะว่าคันนี้เป็นกุญแจระบบ Smart Keyless จะได้ปุ่ม Push Start ไปด้วยของ Isuzu นะครับหัวเกียร์ก็เป็นหัวเกียร์เดิมคันนี้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ ใหม่ๆเลยนะครับไม่มีร่องรอยการผ่านการใช้งานเลย นะครับคันนี้เลขไมล์ 41,000 กิโลนะครับพวงมาลัยก็เป็นหนัง3ก้าน multifunction ฝั่งซ้าย นะครับ คันนี้เป็นเบาะหนังสีดำภายในเป็นสีดำ ถ้าเป็น Stealth จะได้เป็นเบาะผ้าแต่ภายในเป็นสีดำเหมือนกัน นะครับคันนี้เป็นรถปี 18 ถ้าเป็น Stealth ปี 19 นะครับ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับเปิดฝาโปร่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ่ายไม่ค่อยได้ตัดเลยถ้าเปิดผมก็เปิดเลยนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็นแบบเรียวๆว่าห้องเครื่องคันนี้ของคันนี้จริงๆนะอะไรประมาณนี้นะครับ จะสังเกตได้เลยว่าคันนี้สวยเดิมๆนะครับแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ครบหมดโลโก้สีส้มอยู่ครบ นะครับเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้เลยนะครับ นี่หัวน็อตเดิมนะครับ ฝาโปร่งเดิมนะครับตัวรถเนี่ยดูได้เลยว่ามีแต่เหล็ก ไม่ได้แบบโป๊ทำสีแน่นอนนะครับ หารถใหม่สวยขนาดนี้ไม่ได้แล้วนะผมว่านะครับลูกค้าที่ดูคลิปนี้จบนะครับสามารถตัดสินใจได้เลยว่าจะเลือกเอา Stealth หรือว่า X Series นะครับเพราะว่าผมถ่ายละเอียดมากนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมแบบตัดสินใจได้เลยจากคลิปนะไม่ต้องเข้ามาดูรถก็ได้เพราะว่าบางท่านลูกค้าอยู่ไกล นะครับเนี่ยก็ส่องให้เห็นหมดว่าทุกอย่างมันก็คงเดิมนะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับคันนี้ก็จะได้รถที่เป็น standard ไปเลยนะพวกจุดแต้มแล้วก็ EGR อะไรอันนี้ไม่ได้อุดนะมันเป็นของเดิม นะครับตัวเครื่องยนต์เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาดเดียวกันนะครับ 1.9 ลิตรนะครับเทอร์โบ นะครับเนี่ย mark เดิม mark เทอร์โบคันนี้ catalytic อยู่ครบนะครับตัวบนตัวล่างนะครับฝาไม่มีเปิด นะปั๊มลมปั๊ม ABS ใหม่มากนะตัวนี้นะครับ นี่หัวน็อตเดิมๆนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ในตัวรถกระบะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะ ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ วันนี้ผมก็เอาทั้ง2คันนะครับ มาประชันโฉมกันให้ดูนะครับ ก็ลูกค้าตรงใจคันไหนก็ลองติดต่อเข้ามากันนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ คันซ้ายเป็น Isuzu D-Max 1.9 Stealth นะครับ ราคา 679,000 บาท เป็นรถปี 19 นะครับ ก็จะได้ออปชันของแต่งไปเพิ่มเติมนะครับ คันนี้เป็น X Series จะเป็นตัวรถเดิม standard ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ตัวเบาะแถวหลังยังไม่แกะพลาสติกเลยนะครับ ก็เอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถนะครับ ดูคลิปนี้จบเลือกได้เลยซ้ายหรือขวานะครับ แล้วผมก็จะประสานงานไฟแนนซ์ให้ไปเซ็นให้ที่ต่างจังหวัดเลย ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะครับ ราชการบำนาญนะครับ หรือค้าขายตามตลาดนัดปกติอะไรอย่างนี้ก็ออกได้นะครับ ก็เราประเมินกันหน้างานอย่างเดียว ถ้าเป็นเกษตรกรก็ดูทะเบียนเกษตรกรนะครับถ้าเป็นที่พ่อที่แม่ก็ใช้ได้นะ หรือว่าถ้ามีโฉนดก็ใช้โฉนดนะครับ นี่เลยยังไงก็ต้องฝากเจ้าสองคันนี้ไว้ด้วยนะครับ คันซ้าย 679,000 บาท คันขวา 720,000 บาทนะครับ เลขไมล์เท่าๆกันอ่ะ 30,000 กว่ากับ 41,000 นะครับ ยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเนสเพชรยนต์นะครับ ก็เดี๋ยวจะหารถสวยๆนะครับ มาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ